คดีต่อมาอันนี้คุณผู้ชมฮะทะเลาะกันและทำงานไซต์งานก่อสร้างด้วยกันด้วยแล้ววันนี้ดันเจอกันเห็นบอกก็เลยเหมือนกับเลือดขึ้นหน้าแล้วก็เกิดการปาดคอกันในไซต์งานก่อสร้างเหตุการณ์นี้ที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับคุณผู้ชมฮะคนตายเนี่ยชื่อว่านายกาเอเป็นเมียนมานะฮะถูกเพื่อนร่วมชาติชื่อว่าเมียวเนียงจับปาดคอคาไซต์งานต่อหน้าเพื่อนแล้วตอนที่ตำรวจไปเจอเนี่ยคุณผู้ชมฮะคอโดนปาดในมือของศพเนี่ยยังกำไฟแช็กอยู่เลยเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันเนี่ยทางผู้สื่อข่าวเราได้วงจรปิดก็คือว่าหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปรากฏว่าเพื่อนร่วมชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เมียของคนก่อเหตุเนี่ยเดินทางไปซื้อของขอดูวงจรปิดหน่อยตอน 9:30 นเลยเป็นยังไงครับเมย์
ก็หลังจากเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วนะคะจะเห็นทางด้านเมียของผู้ก่อเหตุคือเมียวเนียงเนี่ยเดินมาแล้วก็สักพักหนึ่งทางด้านผู้ก่อเหตุคือเมียวเนียงก็จะเดินมาที่ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้เพื่อหาซื้อน้ำจุดนี้ค่ะจะเป็นร้านที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ1กิโลเมตรเนี่ยนะคะ
อันนี้คือฆ่าแล้วใช่ป่ะ
หลังจากก่อเหตุแล้วใช่
อ้าวแล้วยังมีกระจายเดินมาซื้อน้ำกินอีกด้วยนะฮะ
ใช่ คือตอนแรกเนี่ยก็มีการพูดกันว่าเอ๊ะหรือจริงๆเมียจะพาผัวหนีหรือเปล่าแต่จริงพอตำรวจตามมาจับเขาก็ยืนยันบอกว่าเขาไม่ได้พาผัวหนี
เดี๋ยวดูก่อน อันนี้คือเมียเดี๋ยวมีภาพผัวตอนอยู่ข้างนอกใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะเห็นมุมนอกเพราะเอาจริงเนี่ยตอนตำรวจไปจับเนี่ยเมียน่าจะไม่ได้พาหนีหรอกเพราะถ้าพาหนีคงไม่เดินเอื้อระเหยขนาดนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
นี่ส่วนเมียวเนียงคือผัวถูกไหมที่เราชี้ลูกศร
ใช่ถูกต้องใช่ค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนั้นจะเห็นภาพตำรวจนะฮะ
ค่ะ
บุกเข้ามาล็อกเมียวเนียงมันจะมีภาพวงจรปิดนี่ มาแล้วแล้วถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวคู่กับภาพนิ่งเลยก็ได้นะฮะเพราะมันมีภาพนิ่งที่จับคนร้ายจะเห็นชัดๆสักนิดหนึ่งเอามาเปิดคู่กันเพราะว่าวันนี้เราเดินทางไปที่ไซต์งานก่อสร้างหมู่บ้านหรูแห่งหนึ่งปรากฏว่าเราไปเจอกับผู้ใหญ่บ้านเราก็ถามบอกผู้ใหญ่แล้วทำไมต้องทะเลาะปาดคอกันต่อหน้าคนอื่นผู้ใหญ่บอกไอ้คู่นี้มันทะเลาะกันมาก่อนมันเป็นต่างด้าวแล้วก็ที่สำคัญก็คือก่อนหน้านี้ทะเลาะกันเรื่องเกี่ยวกับกรณีรถเฉี่ยวชนกันเหตุการณ์ครั้งนี้บังเอิญว่าตอนเช้าเขาเจอกันอีกรอบหนึ่งแบบซึ่งหน้าเป็นไปได้ไหมเมียวเนียงยังคาใจอยู่ก็เลยเอามีดไปปาดคอเพื่อนร่วมชาติเดี๋ยวมีเสียงผู้ใหญ่บ้านนะฮะที่ให้สัมภาษณ์ด้วยคุณสุริยนต์ครับ
มาแล้วค่ะ ค่ะ
สาเหตุตามที่รับข่าวมาก็มีการทะเลาะวิวาทกันมาก่อน แต่เมื่อเช้ามาเจอกันอีก
คือมาถึงสองคนนี้คู่นี้นะ
สองคนที่คู่นี้ครับ
อ๋อ มีเรื่องทะเลาะกันก่อน
มีเรื่องทะเลาะกันมาก่อน
เมื่อเช้ามาเจอกันพอดี
ก็ เกิดเหตุที่ ได้รับข่าว
สเกต
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันวันนี้เพื่อนร่วมงานเองเนี่ยนะฮะก็ได้เล่าให้ทางทีมข่าวฟังเพราะนายเมียวเนียงถูกจับกุมได้เห็นบอกว่าทางฝั่งของคุณนวลก็บอกว่าตอนเช้าทั้งคู่มาทำงานแล้วเจอหน้ากันก็ทะเลาะกันอีกเขาอ้างว่าคนตายตะโกนท้าคนก่อเหตุก่อนคนก่อเหตุทนไม่ไหวเลยหยิบมีดปาดคอต่อหน้าเพื่อนๆเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นตำรวจเนี่ยก็เข้าไปตามจับกุมตัวคนร้ายซึ่งเข้าใจว่าภรรยาของคนร้ายตามวงจรปิดคือเข้าไปในเซเว่นตำรวจก็เลยคิดว่าเมียจะพาหนีแต่จากการสอบถามเห็นบอกว่าภรรยาบอกว่าจะพาลูกไปซื้อน้ำหลังจากซื้อเสร็จจะพาผัวไปมอบตัวแต่ตำรวจมาซะก่อนเพราะที่เขายังไม่หนีเลยหลังจากปาดคอเขามีลูกน้อย10
ค่ะ
ขวบเขาก็เลยยังไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนอะไรยังไงก็เลยขอไปตั้งหลักซื้อน้ำแล้วจะรอแจ้งตำรวจแต่ตำรวจมาจับซะก่อนดังนั้นภรรยาก็เลยยืนยันว่าหนูไม่ได้ร่วมมือกับสามีในการพาหนีล่าสุดภรรยาไม่โดนจับนะฮะเพราะตำรวจสอบแล้วเข้าใจว่าไม่ได้คิดจะพาหนี
ค่ะ
เขาทะเลาะอะไรกัน
หนูก็ไม่รู้เขาบอกให้มันทะเลาะกันเรื่องปกติแขวนเขาก็ห้ามแล้ว
อ่า
บอกว่าอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันอย่าทะเลาะกันเขาบอกให้หนูขวางนะเมื่อกี้นี้เขาหนูมายิ้มเขา เขาบอกว่าทำงานด้วยกันอยู่ด้วยกันอย่าทะเลาะกันแล้วก็ผู้หญิงก็ผู้หญิงตีกัน ผู้หญิงก็ผู้หญิงตีกันแล้วก็ไอ้คนตายโน่นเขามาตีเมียเขาไอ้คนนี้แล้วก็เขานี่เห็นเมียเขาโดนแล้วเขาตันใจไม่ได้แล้วเขาเอามาบันกายจากไหนไม่รู้เขาแถมจริงๆเขาบอกเขาทำจริงๆเขารับผิดชอบหมดเลยเมียเขาไม่เกียร์
อืม
เขาบอกว่าอย่าทำอย่าจับเมียเขาแล้วก็เขาพูดภาษาไทยไม่เป็น
แล้วคนตายพี่รู้จักไหม
ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อ๋อ ไม่ใช่เพื่อนด้วยกันใช่ไหม
ไม่ไอ้คนนี้มันเคยเห็นบ้านด้วยกัน
อ๋อเคยเห็นเขา
ไอ้คน ตำรวจจับนี้
เคยเห็นเขาทะเลาะกันมาก่อนไหมก่อนหน้านี้อะ
ไม่เคยเห็นเขาล่อให้หนูขวาง
แต่สรุปก็คือเมียเขาไม่ได้เป็นคนพาหนีถูก
ไม่ได้พาหนีเวลาเขาพาหนีเขาไม่ได้รับโทรศัพท์หรอก
เพราะฉะนั้นสุดท้ายโดนจับนะฮะเป็นเมียนมาใช่ไหม